สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ระดับจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หมู่ที่ 6 บ้านหนองหูช้าง ตำบลหนองยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติความเป็นมา หมู่บ้านหนองหูช้าง ในอดีตเล่ากันว่า เป็นพื้นที่ป่าดงดิบ มีสัตว์อาศัยอยู่มากมาย และที่สำคัญคือเป็นแหล่งน้ำของสัตว์น้ำ เนื่องจากมีหนองน้ำขนาดใหญ่ เมื่อชาวบ้านได้อพยพมาอยู่อาศัย ได้ขุดพบกระดูกช้างเข้าโดยบังเอิญ ที่บริเวณหนองน้ำ ว่ากันว่าสร้างกระดูกช้างนั้นใหญ่มาก ขนาดหัวของช้างอยู่ที่หนองน้ำ ส่วนตัวและหางยาวไปถึงท้ายบ้าน จึงเรียกกันว่า บ้านหนองหัวช้าง และเพี้ยนเป็นบ้านหนองหูช้างในปัจจุบัน อาณาเขต บ้านหนองหูช้าง ตั้งอยู่ในตำบลหนองยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ห่างจากอำเภอลาดยาวไปทางทิศตะวันตก 14 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดนครสวรรค์ไปทางทิศตะวันออก 38 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับหมู่ที่ 3 ตำบลหนองนมวัว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ทิศใต้ติดต่อกับหมู่ที่ 7 ตำบลหนองยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันออกติดต่อกับหมู่ที่ 4 ตำบลหนองยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันตกติดต่อกับหมู่ที่ 8 ตำบลหนองยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ บ้านหนองหูช้าง มีพื้นที่ทั้งหมด 55.424 ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศ บ้านหนองหูช้าง เป็นพื้นที่ราบลุ่ม เหมาะกับการทำการเกษตร จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 380 คน แยกเป็นชาย 183 คน หญิง 197 คน ผู้สูงอายุ อายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป รวมทั้งสิ้น 57 คน แยกเป็นชาย 23 คน หญิง 24 คน คนพิการรวมทั้งสิ้น 8 คน แยกเป็นชาย 4 คน หญิง 4 คน จำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 115 ครัวเรือน การประกอบอาชีพ อาชีพหลักของครัวเรือน อาชีพทำนา จำนวน 90 ครัวเรือน อาชีพรับจ้าง จำนวน 21 ครัวเรือน อาชีพค้าขาย จำนวน 4 ครัวเรือน อาชีพเสริม หรืออาชีพรอง อาชีพเย็บผ้า จำนวน 81 ครัวเรือน อาชีพกลุ่มเย็บรองเท้า จำนวน 11 ครัวเรือน อาชีพทำไม้กวาด จำนวน 3 ครัวเรือน จำนวนกลุ่มกิจกรรมอาชีพ 5 กลุ่มดังนี้ กลุ่มเลี้ยงไก่พันไข่จำนวนสมาชิก 15 คน กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจำนวนสมาชิก 30 คน กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนสมาชิก 30 คน กลุ่มข้าวนาโยนจำนวนสมาชิก 43 คน กลุ่มทำเห็ดจำนวนสมาชิก 50 คน กองทุนหมู่บ้านมีจำนวน 4 กองทุนดังนี้ กองทุนหมู่บ้านมีงบประมาณ 1,500,000 บาท กองทุนออมทรัพย์มีงบประมาณ 52,000 บาท กองทุนสตรีมีงบประมาณ 31,000 บาท กองทุนออมวันละบาทมีงบประมาณ 11,970 บาท การบริหารนำโดยนายประสิทธิ์มีสุข กำนันตำบลหนองยาว นางสาวกาญจนายั่งยืน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายระพินสังแก้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ลักษณะการตั้งบ้านเรือน แบ่งเป็นการบริหารจัดเป็นคุ้ม รวม 6 คุ้มดังนี้ คุ้มที่ 1 คุ้มร่มเย็นเป็นสุข หัวหน้าคุ้ม นายรัฐโตป่าเตย คุ้มที่ 2 คุ้มอสม หัวหน้าคุ้ม นายอำนวยชำนาญนา คุ้มที่ 3 คุ้มอยู่ดีมีสุข หัวหน้าคุ้ม นายประสิทธิ์มีสุข คุ้มที่ 4 คุ้มวิถีพอเพียง หัวหน้าคุ้ม นายวันชัยอดทน คุ้มที่ 5 คุ้มเชื่อมสัมพันธ์ หัวหน้าคุ้ม นายวิสุทธิ์อุริศ คุ้มที่ 6 คุ้มบริการ หัวหน้าคุ้ม นายสุรัตน์อุริศ ข้อมูลคมนาคมและสาธารณูปโภค สาธารณูปโภคนั้นมีไฟฟ้า ประปาส่วนภูมิภาค ครบทุกครัวเรือน แหล่งน้ำมีคลองจำนวน 3 แห่ง สระโหลงจำนวน 1 แห่ง คมนาคมมีถนนลาดยางจำนวน 1 แห่ง มีถนนคอนกรีตจำนวน 6 แห่ง ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่สำคัญ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่มะขามคู่ ประเพณีเข้าพรรษา ประเพณีตักบาตรเทโววันออกพรรษา เทศกาลประจำปีที่น่าสนใจ เทศกาลและประเพณีไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่มะขามคู่ จะทำทุกวันที่ 16 เมษายนของทุกปี ผลิตภัณฑ์ดีเด่นของหมู่บ้านและชุมชน ผลิตภัณฑ์ยาหม่อง น้ำมันเอ็นยืด ผลิตโดยกลุ่มเกษตรปลอดสารพิษ บ้านหนองหูช้าง หมู่ที่ 6 ตำบลหนองยาว การบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือกม.
คณะกรรมการหมู่บ้าน อพป. ด้านอำนวยการ 1. มีการจัดประชุมประชาคมในหมู่บ้าน จัดให้มีการประชุมประชาคม แจ้งข่าวสารทางราชการให้แก่ประชาชนภายในหมู่บ้านได้รับทราบทุกวันที่ 8 ของเดือน จัดให้มีการประชุมกรรมการหมู่บ้าน ทุกๆเดือน เดือนละ 1 ครั้ง ทุกวันที่ 25 ของเดือน 2. ระบบการจัดงานธุรการ การรับจ่าย และการเก็บรักษาเงิน และทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมทั้งเอกสารต่างๆของหมู่บ้าน มีการจัดระบบเอกสารของทางราชการของหมู่บ้านอย่างเป็นระเบียบ มีสถานที่จัดเก็บทรัพย์สินของหมู่บ้าน เช่นโต๊ะ เก้าอี้ ที่มีความปลอดภัย มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกองทุนหมู่บ้าน เพื่อพัฒนาหมู่บ้านและกองทุน มีระบบการจัดการงานธุรการ การรับจ่าย การเก็บรักษาเงิน และทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมทั้งเอกสารความเป็นมาของหมู่บ้าน ชื่อคณะกรรมการ พร้อมรูปถ่าย ด้านการป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย มีชุดอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพล.จำนวน 7 คน มีกฎระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้านจำนวน 9 ข้อ มีการตั้งจุดตรวจในหมู่บ้านเดือนละ 10 ครั้ง และในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์ช่วง 7 วันอันตราย มีการดำเนินการให้ผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ โดยใช้ข้อมูลความจำพื้นฐานของจปท.กชช. 2 ค และข้อมูลไทย QM รวมถึงการพูดคุยจากประชาคมภายในหมู่บ้าน ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยกรรมการหมู่บ้าน 2. จัดทำแผนหมู่บ้าน โดยมีการประชุมวางแผน ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง โดยกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาชุมชน หมู่บ้านประจำปี โครงการกิจกรรมหมู่บ้านดำเนินการเองจำนวน 4 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 6.8 โครงการหรือกิจกรรมที่หมู่บ้านดำเนินการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จำนวน 5 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 8.5 โครงการหรือกิจกรรมที่หมู่บ้านให้หน่วยงานอื่นดำเนินการให้ทั้งหมดจำนวน 50 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 84.7 การมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน กับการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือกม.ด้านการประชุม หมู่บ้านมีการประชุมประชาคมชาวบ้านทุกวันที่ 8 ของเดือน ซึ่งจะทำหลังจากประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านจากอำเภอมาแล้วไม่เกิน 7 วัน เพื่อแจ้งข่าวสารจากทางอำเภอ ให้ชาวบ้านได้รับรู้ ผ่านช่องทางหอกระจายข่าว และผ่านไลน์กลุ่มหมู่บ้าน ชื่อ บ้านหนองหูช้าง ซึ่งจะมีชาวบ้านทุกหลังคาเรือนที่เล่นไลน์เข้าร่วมเป็นสมาชิก เพื่อบอกต่อข่าวสารในหมู่บ้านให้รับรู้กันอย่างทั่วถึง ด้านแผน บ้านหนองหูช้าง มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอโครงการ ความต้องการทุกครั้ง และจะมีการยกมือเพื่อขอมติที่ประชุมในการจัดทำโครงการ เพื่อความโปร่งใสในชุมชน ด้านวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม บ้านหนองหูช้าง มีวัดคือ วัดหนองหูช้าง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน มีการจัดทำบุญในวันพระ วันสำคัญทางพุทธศาสนา ตลอดจนงานประเพณีต่างๆเป็นประจำของทุกปี และบ้านหนองหูช้างยังมีต้นมะขาม 300 ปี ซึ่งมีประวัติดังนี้ เดิมบรรพบุรุษไทยทรงดำนั้นอยู่เมืองเดียนเบียนฟู ประเทศเวียดนาม และกลุ่มไทยทรงดำนั้นได้ถูกต้อนมาที่จังหวัดเพชรบุรี ที่อำเภอเขาย้อย หลังจากนั้นมีบางกลุ่มได้ย้ายถิ่นฐานจากเพชรบุรีมาอยู่ที่บ้านหนองตะหมู ตำบลหนองยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2587 และได้ชักชวนกันมาอยู่เป็นกลุ่มเฉพาะ มีต้นมะขาม 300 ปี เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชุมชน ไทยทรงดำ บ้านหนองตะหมู ซึ่งได้รับขึ้นเป็นรุกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมี เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ไทยทรงดำได้รักษาประเพณีไว้เช่น การเสนเฮือน พิธีไหว้บรรพบุรุษ ปาดตรงข้าวใหม่ ใน1 ปีได้ข้าวใหม่ ก็จะหาให้บรรพบุรุษอีกครั้ง และยังมีประเพณีฟ้อนรำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2564 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศไทย ในการประกวดภาพถ่าย ภายใต้แนวคิด สตรีสวมใส่ผ้าไทยให้สนุกเพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาของไทย ในวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2564 รางวัลที่ได้รับมานั้นเป็นขวัญกำลังใจให้แก่บรรพบุรุษของไทยทรงดำเป็นอย่างมาก และจะรักษาประเพณีตลอดไป ต้นมะขาม 300 ปี ประเพณีไทยทรงดำ ดินแดนวัฒนธรรมล้ำค่า ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม บ้านหนองหูช้าง มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เมื่อปี 2553 และผ่านการประเมินของกระทรวงมหาดไทย ตามตัวชี้วัดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ระดับต้นกล้าอาชีพ บ้านหนองหูช้าง มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคือ วิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัย ตามวิถีพอเพียง มีสมาชิกจำนวน 30 คน โดยทุกหลังคาเรือน ปลูกผักในครัวเรือนจำนวนไม่น้อยกว่า 30 ชนิด มีการส่งเสริมการลดรายจ่ายในครัวเรือน โดยการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลูกไม้ผลไว้รับประทานเอง หากเหลือจากการรับประทานแล้ว ก็แบ่งให้เพื่อนบ้าน บ้านหนองหูช้าง มีการต่อยอดของกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชน ในการผลิตผลิตภัณฑ์ยาหม่อง และน้ำมันหญ้าเอ็นยืด เป็นการสร้างรายได้ เพิ่มให้กับสมาชิกในกลุ่ม และวิสาหกิจชุมชน บ้านหนองหูช้าง มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยเริ่มจากบ้านของข้าพเจ้าเอง จนนำไปสู่การส่งเสริม ให้ประชาชนในหมู่บ้านทั้ง 115 ครัวเรือน ดำเนินการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ได้ร้อยละ 100 ของประชาชนที่อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้าน โดยได้รับการสนับสนุนจากการซื้อถังดำจากกองทุนหมู่บ้านหนองหูช้าง บ้านหนองหูช้าง ให้ทุกครัวเรือนปลูกผักไว้กินเอง อย่างน้อย 30 ชนิด ตามโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง มีการปลูกต้นขี้เหล็ก ต้นแคนา บนทางสาธารณะ ระยะทาง 200 เมตร ตามโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านหนองหูช้าง ได้จัดตั้งชมรม To Be Number One ให้เด็กได้มีการออกกำลังกายและเล่นกีฬา มีรัฐธรรมนูญสุขภาพหมู่บ้าน ด้วยยุทธศาสตร์4ดี คือ สังคมดี สิ่งแวดล้อมดี เศรษฐกิจดี สุขภาพดี โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการในการเฝ้าระวังและป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ร่วมลงพื้นที่กับอสม.และประชาชนจิตอาสา ในการรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกภายในหมู่บ้าน โดยการใส่ทรายอะเบต คว่ำภาชนะ เพื่อทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย อันเป็นสาเหตุของการเกิดไข้เลือดออกภายในหมู่บ้าน ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวสาร เกี่ยวกับงานของอสม.ทุกเรื่องให้ชาวบ้านได้ทราบอย่างทั่วถึง เช่น การรับวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ วัคซีนพิษสุนัขบ้า การตรวจคัดกรองโรคเบาหวาน ความดันไขมัน เป็นต้น ผ่านหอกระจายข่าว และกลุ่มไลน์หมู่บ้าน บ้านหนองหูช้าง การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล 1. ข้าพเจ้าและคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้เข้าร่วมกิจกรรม ตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน ในวันสำคัญต่างๆ ที่ทางอำเภอกำหนดและสั่งการให้ทุกหมู่บ้าน จัดกิจกรรมจิตอาสาภายในหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และทำทุกวันสำคัญ เช่น วันพ่อ วันแม่ เป็นต้น 2. หมู่บ้านมีการออมกับกองทุนออมแห่งชาติ กอช ตั้งแต่ปี 2562 และยังออมมาเรื่อยจนถึงปัจจุบัน 3. โครงการขับเคลื่อน สร้างการปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางศาสนา ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม อำเภอลาดยาว โดยพาประชาชนเข้าวัด ยึดหลักทางศาสนา และนำมาปฏิบัติให้อยู่ร่วมกันด้วยความปรองดอง 4. หมู่บ้านมีการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันไทยดี 5. หมู่บ้านมีการบันทึกข้อมูลผ่านระบบไทย QM ทุกครัวเรือน 100% 6. หมู่บ้านมีการคัดแยกขยะ และทำโดยแบ่งเป็น 4 ประเภทดังนี้ ขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย 7. หมู่บ้านของเรามีศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง เริ่มจาก 30 ครัวเรือนต้นแบบ จนถึงปัจจุบันนี้